กล้องพร้อมครับ
ห้า สี่ สาม สอง
จริงๆแล้วผมอะจะทำคนเดียวด้วยซ้ำแต่ว่าเราต้องใช้ทรัพยากรของบุคลากรของคนดนตรีเก่งๆแบบนี้
ทันไหมว่ากับประโยคแรกที่มันพูดเมื่อกี้
ไม่เป็นความจริงนะครับ สิ่งแรกที่เขาบอกผมคือว่างปะเนี่ยมาช่วยคิดลายกล่อง
ด้วยความที่เขาเป็นมือกีตาร์ที่วงใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ร้องแต่เวลาเขาได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งออกมาเราจะรู้สึกแบบ เฮ้ยนี่มันน่าได้เป็นนักร้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด
ธรรมดา ปกติ
อืม
เปลี่ยนเรื่องไหมคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Five Things in My Life รายการที่จะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับ ห้า สิ่ง ห้า อย่างที่เปลี่ยนชีวิตของแขกรับเชิญค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราใน อี พี นี้เนี่ยก็พูดได้ว่าเป็นศิลปินที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะไม่รู้จักไม่ได้ เพราะว่าเพลงของเขาเนี่ยมียอดวิวสูงถึง สองร้อย ล้านวิวใน YouTube เลย แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเขาเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ได้ร่วมงานกับ Your Mood แล้วก็ โฟร์ อี ไปด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา INDIGO ครับ
ที่มันเป็นฉันเพราะแค่ว่าเป็นฉันให้ไปทุกอย่างดีแค่ไหนเธอก็โยนทิ้ง
เพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่กันไปเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคอนเสิร์ต
มันมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกรวมกันไปหมดเลยทั้งแบบดีใจตื่นเต้นเครียดกดดันแบบมีความสุขมันมันบอกไม่ถูกมันมันเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่รวมทุก emotion อยู่ในนั้นไปหมดเลยอะ
คือความฝันเราอย่างหนึ่งของวงก็คือเราคือศิลปินอะเนาะเราก็อยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเราได้ทำตามความฝันอีกหนึ่งอย่างแล้วและเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เราเราเดินเดินได้อีกก้าวหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือมันตื่นเต้นเหมือนอย่างที่พี่ขวัญบอกเลย ทุกอารมณ์
ใช่แล้วก็คือ
หนึ่งวันร้อยร้อยอารมณ์
อืมแล้วมันเป็นวันเดียววันแรกในการเล่นดนตรีของพวกเราสามคนในชีวิตที่ เล่นทุกเพลงของเราบนเวที
งั้นพูดถึงแขกรับเชิญแล้วกันค่ะ ทำไมถึงเลือกเป็น Your Mood กับ โฟร์ อี มาร่วมแจมด้วยในคอนเสิร์ต
อ่ะเอาคนเลือกโฟร์อีฟก่อน
ชอบครับ
<laughs> เออ
คือจริงๆจริงๆมัน
เก็บหน้าหน่อยเก็บหน้าหน่อย
คือจริงๆความชอบส่วนตัวก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าเรื่องเรื่องของความพิเศษในคอนเสิร์ตมากกว่าที่เรามองว่าเราจะทำยังไงให้คนดูรู้สึกว่าอยากจะมาดูคอนเสิร์ตเรา
ก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ อืม
อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ INDIGO มีมีงานที่เล่นตามสถานที่ต่างๆเยอะครับผมแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงให้ในคอนเสิร์ตใหญ่เรามีความแตกต่างแขกรับเชิญที่จะมาในคอนเสิร์ตเราคือทุกคนจะต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะมาอยู่ร่วมเวทีกันกับ INDIGO ได้หรือเปล่าแล้วเล่นออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับผม
คือมันเหมือนแบบฝั่งเราจะเป็นแบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่คิดว่าเฮ้ยคุณจะเอาโฟอีมา
อืม
อ่า
อยู่ในโชว์ได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันดูแตกต่างแล้วมันก็ดูมันดูมีสีสันมากขึ้นมันดูมีสีสันกว่าถ้าเกิดเราจะเอาแบบวงใกล้ๆเคียงกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆก็เก่งกันมากด้วยแล้วก็
อ่า
อืม
มันก็เป็นตามที่เราคิดสีสันของของคอนเสิร์ตในวันนั้นก็คือสนุกมากๆ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ห้า เพลงที่เปลี่ยนชีวิตของ INDIGO เพราะฉะนั้นอาจจะขอย้อนกลับไปหน่อย ย้อนกลับไปไกลหน่อยตั้งแต่เพลงแรกที่ INDIGO ทำเปิดตัวออกมาเลย ก็คือเพลงยังคง
ครับ
ไม่เคยลืมภาพนั้นที่สองเราเคยมีกัน จะจดจำไม่
เพลงนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างคะ กับการร่วมงานกับ muzikmove ครั้งแรก
จริงๆเพลงยังคงเนี่ยเออมันเป็นเพลงที่ ที่จริงๆแล้วผมอ่ะจะทำคนเดียวด้วยซ้ำ ผมไม่อยากแบ่งตังค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็แบบ
อืม
อยากจะทำคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นศิลปินเดี่ยวนี่คุยกับค่ายตอนแรกนะครับแต่ว่า ด้วยด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ทรัพยากรของบุคลากรของคนดนตรีเก่งๆแบบนี้นะเราก็เลยต้อง
อื ม
ดึงเพื่อนๆมา
ทันไหมว่ากับประโยคแรกที่มันพูดเมื่อกี้
ไม่เป็นความจริงอะ สิ่งแรกที่เขาบอกผมคือว่างปะเนี่ยมาช่วยคิดลายกล่อง มันเป็นการชักชวนที่เหมือนไม่ได้ชักชวน แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้
ใช่ใช่ใช่
มันมี INDIGO จริงๆครับ
อืม
ใช่ฮะ
อืม
คือมันเริ่มจากการทำงาน
ก็คือนะ เรื่องการทำงานก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วดนตรีพวกอะไรต่างๆตอนที่ทำเองยังคงมันมันผ่านไปแล้วประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนทำแล้วก็
อืม
ดึงพี่ขวัญดึงพี่โดมาช่วยอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนแรกยังไม่เป็นวงแต่ว่าพอเริ่มทำงานกันเนี่ยพี่พี่โอโปรดิวเซอร์ของ INDIGO ก็เห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นวงได้ดีกว่าซึ่งผมก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เล่นดนตรีกับเพื่อน
อืม
ก่อนที่จะมาเป็น INDIGO ด้วยซ้ำคือรู้จักกันมาประมาณแบบสิบปีไปแล้วอะไรเงี้ยคือนานเลยฮะ
อืม อืม
แล้วก็ได้มาทำงานกันแล้วก็ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็เฮ้ยเป็นเป็นวงดีกว่าเป็นวงดีกว่าซึ่งมันดูแข็งแรงกว่าถ้าจะทำเดี่ยว
อืม ถ้าอย่างนั้นตอนแรกล่ะคะ ตอนแรกที่เราสามคนได้ฟังตัว demo ออกมาพร้อมกันเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ตอน demo ที่มาเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นวงเขาไงเราฟังในลักษณะที่เราจะต้องไปทำงานกับน้องเพื่อให้แบบน้องออกไปก็ รู้สึกว่าเอ้ยเป็นตัวบูดีตอนแรกนะแต่พอตอนที่ รวมกันเป็นวงแล้วออกมาเป็น INDIGO อะเอาเอาจริงๆนะไม่เคยบอกความรู้สึกนี้กับใครเลยคือเป็นเพลงเดียวที่คาดหวังที่สุดในบรรดา INDIGO เลยนะเพราะมันเป็นเพลงแรกไง
อืม
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้สำหรับขวัญนะขวัญรู้สึกว่า ถ้าย้อนกลับไปในทุกๆเพลงอ่ะขวัญตื่นเต้นกับยังคงที่สุดเลย
อืม
ผมก็คิดว่าอุ๊ยถ้าเพื่อนออกดังดังแน่ๆ ผมคิด
เออความรู้สึกเดียวกัน
เออ ดังแบบยังไงปล่อยไปดังแน่ๆเพราะว่าเพลงแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นนักดนตรีด้วย เราก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเพลงนี้มันฟังยากเกินไป
เพราะฉะนั้นกราฟของ INDIGO มันเหมือนค่อยๆไต่เนาะ เพราะว่าปล่อยมาเพลงแรกก็ได้เป็นเป็นที่รู้จักแล้วก็เริ่มติดหูผู้คนมากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
จนมาเป็นเพลงที่สองที่ทำสถิติ ห้าสิบแปด ล้านวิว กับเพลงแค่เราไม่ได้รักกัน
อืม
แค่เราไม่ได้รักกัน แค่มันเป็นเพียงควา สัมพันธ์ที่ชั่วคราวแค่ผ่านมาให้
จริงๆเพลงซิงเกิลแค่เราไม่ได้รักกันต้องบอกก่อนว่ามันเป็นซิงเกิลที่ สามของวงซึ่งทำในเวลาเดียวกันกับอีกซิงเกิลหนึ่งที่ชื่อว่า INDIGO ซึ่งเพลง INDIGO เราจะทำเป็น Direction ก็คือแบบแสดงความเป็นตัวตนของเราอยากอยากใส่ดนตรียังไงอยากให้แบบอ่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วก็ทำลงไปในเพลง INDIGO ส่วนซิงเกิลเนี้ยเราเป็นซิงเกิลที่เราคุยกับพี่โอโปรดิวเซอร์ว่า พี่โอบอกว่าอยากได้เพลง Hit Mass หนึ่งเพลง แล้วซึ่งจริงๆตอนนั้นยอดวิวมันยังไม่ใช่ห้าสิบแปดล้านตอนนั้นสิ่งที่เราคาดหวังคือสิบล้านวิวเพราะในยุคนั้นวงดนตรีที่ได้สิบล้านวิวตอนนั้นคือเป็นแบบน่าจะเป็นความ success ในยุคนั้นแล้ว ซึ่งตอนนั้นมันก็เดินทางไป ถือว่า
เกือบเกือบถึง
เกือบเกือบถึง
แปดล้านได้ไหมประมาณแปดตอนนั้น
แปดประมาณเจ็ดแปดล้าน
อืมในช่วงแรกใช่
นะคะถ้าจำได้
ใช่แต่คือ
ไหมคะ
แล้วก็ลุ้นมาก
ยังไม่ถึงสิบ เออยังไม่ถึงสิบแต่ว่าก็ไม่เป็นไรทำต่อทำเองต่อ
นี่นี่คือพี่บูเขาตั้ง mission ไว้แล้วว่าแบบอยากให้เพลงของวงสักหนึ่งเพลงอ่ะเดินทางไปถึงสิบล้านวิวตอนนั้นเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้เพลงเรามันจะเดินทางไปถึงร้อยล้านวิวซึ่งตอนนั้นอ่ะทำซิงเกิลแรกซิงเกิลที่สองมันก็อยู่ในระดับแบบหลักแสนหรือว่าแบบแตะล้านสักเพลงเราก็ดีใจแล้ว
ถ้างั้นในวันที่มันแตะสิบล้านวิวอะค่ะ reaction สามคนเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันไม่ได้แตะณตอนนั้น
มัน
ใช่
เลยนะ
มันมันค่อยๆมา
ใช่ มันค่อยๆมา
เชื่อไหมว่าตั้งแต่ยังคงและ INDIGO และแค่เราเนี่ยที่คนรู้สึกณตอนนี้ว่าเรา success ไปแล้วอะ แต่จริงๆถ้าย้อนกลับไปตรงแค่เราไม่ได้รักกันอะพวกเราไม่มีอะไรเลยนะคะ
อืม
ไม่มีงานไม่ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตไม่ได้เจอใคร ไม่ได้มีใครรู้ว่าพวกเราสามคนคือใครอะไรเงี้ยค่ะหมายถึงแบบว่า เอาเอาเพลงวงตัวเองไปเล่นด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเนี่ยคือพวกเราหรือแบบอพองานไม่มีเราก็ยังเล่นกลางคืนอยู่ในในใน stage ที่เป็นแค่เราไม่ได้รักกันที่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบล้านณตอนนั้นนะคะ ก็มีคนเดินมาถามบูว่าแบบนี่เพลงใครอ่ะเพราะจังอะไรเงี้ยทั้งที่บูร้องอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลย
ใช่
เลยใช้คำจำกัดความว่า INDIGO เดินทางมาเรื่อยๆมากกว่ากับยอดวิวที่มันค่อยๆเดินตามมาเราไม่ได้ประสบความสำเร็จทีเดียวพุ่งกับการยอดวิวเป็นสิบล้านร้อยล้านหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
มันเลยมีความรู้สึกว่า เราทำงานเพลงด้วยความคาดหวังว่าคนจะชอบมาตลอด แบบนี้ดีกว่าค่ะไม่ได้ไม่ได้ success ตั้งแต่แค่เราไม่ได้รักกัน
เพลงที่สามก็คือถ้าฉันเป็นเขา
ถ้าเป็นข่าว
เธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้
มันเป็นเพลงที่พาทุกคนไปถึงสองร้อยล้านวิวเนาะแต่ว่าเมื่อกี้พี่โดนัทบอกว่าเป็นเมโลดี้ที่ออกมาจากที่พี่บูฝัน
ใช่
ฝันนะ
ฝัน ฝันไม่ไม่
ฝันว่าอะไรคะ
คือผมว่ามันเป็นแค่แบบ
มันเป็นคนคิดมากครับ
เออแบบคิดเยอะอะไรเงี้ย
เขาเครียดแหละ
ก็คิดเยอะพอคิดเยอะเหมือนแบบว่าตอนนั้นมันแบบสี่เพลงแล้วมันยังไม่มีเพลงไหนที่มันในนี่เลยก็เลยแบบนั่งทำเพลงตลอดเวลาเลยแล้วก็คิดเยอะ
อืม แอบไปบนที่ไหนหรือเปล่าว่าแบบขอให้เพลงตัวเองดัง
มีมีมีแต่ว่าแต่ว่าเพลงเสร็จไปแล้วนะแล้วก็ค่อยไปพูดแบบปากไม่ดีนะ
ไม่แน่ปกติคนขอหวยไงแล้วคนมาบอกหวยในฝันอันนี้ขอเพลงดัง
อ๋อตอน
เมโลดี้มาในฝัน
เออตอนที่เมโลดี้มาไม่ได้ขออะไรเลยครับคือคือเราเราทำงานเยอะแล้วมันคิดมันมันมีแบบ ผมว่าเป็นความคิดอะ
คิวมันอาจจะเพิ่งมาก็ได้จากสวรรค์
เออมันเหมือนเออเหมือนแบบเขาส่งลงมาแล้วเราเอ้ยเมโลดี้นี้เหรออะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็ลองแบบ
เออ
เปิดคอมเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ร้องแบบโง่ๆแล้วก็คือกีตาร์โปร่งใหม่เอ้ยก็ดีนี่หว่าเฮ้ยดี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 
มาเลยสองล้านเลย
เอาแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนแล้วไปทำอะไรก่อนไปทำอะไรก่อนแล้วก็กลับค่อยกลับมารื้อใหม่อะไรเงี้ยเอ้ยดีอันนี้ดีก็เลยแบบรีบทำเลยครับอันนี้
อืม ตอนแรกที่ทำกันทั้งสามคนคิดไหมคะว่าเพลงนี้จะมาขนาดนี้
โอ้โหไม่ผมอะผมว่า
ไม่คิด
ผมคิด
ไม่ผมไม่เท่าไหร่
เนี่ยคิด
ผมคิดเพราะว่าหนึ่งแหละตอนนั้นอ่ะมาซิงเกิลที่ห้าแล้วแล้วก็สัญญาเราก็จะหมดกับค่ายแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆใจเราอ่ะเราอ่ะอยากทำต่อแต่ว่าเราก็คิดอยู่ว่าผู้ประกอบการเขาจะมองเรายังไงนะถ้าผลกำไรเราไม่ดีเขาจะต่อสัญญาเราหรือเปล่าเราอะอยากทำต่ออยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบสิ่งที่เราไม่ได้รู้สึกว่า ตอนนั้นคือยังไม่มีใครรู้จักเราเรารู้สึกว่าตรงนี้มันคือโอกาสที่ muzikmove มอบให้เราเพราะว่ายังให้เราได้ทำซิงเกิลอยู่เรื่อยๆถึงแม้จะแบบยังไม่ได้ดังยังไม่ประสบความสำเร็จไม่มีงานไม่มีรายได้จากตัวผมผมก็รู้สึกว่าอยากให้เขาต่อสัญญาอยากอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ เนี่ยซิงเกิลที่ห้าแล้วจะยังไง พอบูส่งเมโลดี้มาผมมีความดังยังไงก็ดังมันแบบมันบอกไม่ถูกผมฟังผมฟังครั้งแรกเสร็จปุ๊บอะผมรู้สึกว่าแบบขนลุกแบบเฮ้ย คือ
แอร์เย็นปะคะ
อ๋อดัง
อ่าปวดอาจจะปวดท้องมวนมวนนิดเดียวอะไรอะ
มันมันมี point เดียวกันที่เราสามคนคุยกันมาตลอดว่า จะทำยังไงก็ได้ที่เราทำเพลงต่อไปเรื่อยๆอย่างมากที่สุดเราก็แค่กลับไปเป็นนักดนตรีที่เล่นดนตรีกลางคืนนั่นมันคือ stable สุดแล้วอะคือ มันมันได้คำตอบว่าเราสามคนเป็นนักดนตรีจริงๆเพราะฉะนั้นนักดนตรี ของเราสามคนก็คือทำเพลงต่อไปเรื่อยๆต่อให้วันหนึ่งเพลงเราไม่ดังเราก็ยังเล่นดนตรีอยู่
พูดได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนยึด INDIGO ไว้ด้วยกันเหมือนกันเนาะในช่วงจังหวะที่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง พูดถึงเพลงนี้ที่ยังบอกว่าแบบไม่มีใครยังไม่มีใครรู้จักตัวศิลปินสู่เส้นบางๆ
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้
เพลงนี้แตกต่างจากเพลงอื่นๆยังไงคะทำไมถึงรู้สึกว่ามันคือเพลงที่เรามาแหละเรามาแบบเป็นนักร้องแล้วทุกคนรู้จักเรา
อืมสำหรับผมคือเปลี่ยนชีวิตจริงๆครับสำหรับผมก็คือพอเพลงนี้มาเนี่ย งานดนตรีที่เล่นกลางคืนนะคือเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าเรามีงานที่เราจะต้องไปโชว์ตลอด
หมายถึงถ้าฉันเป็นเขา
อืม
ถ้าฉันเป็นเขาใช่ถ้าฉันเป็นเขา มีโชว์ตลอดเลยตั้งแต่เพลงถ้าฉันเป็นเขามาก็คือแบบ ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการนอนการกินการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบพลิกฟึบไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเรามาใช้ชีวิตโดยที่แบบ เรามาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันโอ้โห อยู่ใช้บนใช้ชีวิตบนรถตู้
ตกใจไหมคะกับการใช้ชีวิตที่มันเปลี่ยนไป
ก็ไม่ตกใจแต่แค่แบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยอยากอยากรู้ว่ามันเฮ้ยมันถึงเวลาแล้ว
อืม อืม
เราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยดนตรีมันจะพาเราไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็พิเศษมากแล้วมันก็สนุกจริง
ตอนนั้นเวลาเราเดินไปไหนมาไหนคนรู้จักเราหรือยัง
มันจริงๆแล้วเริ่มรู้จักตั้งแต่ถ้าฉันเป็นเขาแล้วค่ะเพราะว่า
ๆอืมใช่ใช่เริ่ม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 
อืม
เพราะว่าเราอย่างที่บูบอกไปตอนแรกเราเราเป็นวงโชคดีที่ได้เล่นคอนเสิร์ตเยอะในต่อต่อเดือนเพราะฉะนั้นการเล่นคอนเสิร์ตเยอะเนี่ยมันทำให้เราได้เจอผู้คน หลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะก็คนที่มาดูคอนเสิร์ตเราอ่ะจะจำเราได้
อืม
ส่วนคนที่เขาฟังเพลงเนี่ยเขาจะค่อยๆเริ่มรู้จักตั้งแต่แบบประมาณแบบว่าถ้าฉันเป็นเขาหลังหลังปลายๆค่ะเพราะว่าเราอ่ะมันเหมือนวงที่เป็น roller coaster ที่แบบขึ้นแล้วก็ลงลงด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างอย่างเช่น
อืม
พอถ้า
ไม่ได้ลงด้วยเพลง <laughs> ลง
เออมันลงด้วยแบบ
ลงด้วยแบบว่าสถานการณ์บ้านเมืองครับ
มาถึงก็โควิดเลย
อืม
เออ
อ่าโควิดแล้วลอกหนึ่งแล้วลอกสองเราก็ออกคอนเสิร์ตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความโชคดีของเราคือเรามีถ้าฉันเป็นเขาอยู่ไง
อืม
เพราะฉะนั้น เวลาเราไปออกเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วพี่ๆเจ้าของผับหรือคนที่มาดูเขาก็น่ารักกับเราแล้วเขาก็รู้ว่าเราเล่นดนตรีสนุกไม่ใช่เหมือนเพลงที่อกหักที่เราปล่อยมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยมีทุนเดิมในการที่จะกลับไปเล่นคอนเสิร์ตใหม่
อืม
พอเรามีทุนเดิมเนี่ยพอเส้นบางๆมันมาอีกรอบนึงเนี่ย คอนเสิร์ตมันก็เลยยิ่งมาหนักเข้า
อืม
ระหว่างการเดินทางเนี่ยคนจำได้ตั้งแต่ถ้าฉันเป็นเขาปลายๆแล้วล่ะค่ะ
งั้นเข้าเพลงต่อไปเลยละกันครับ
ใช่ครับ
ก็คือเพลงกลั้น
ช่วยกลั้นใจต่อฉันเอาไว้ให้เหมือนว่าเราจะไม่มีวันเลิกลากันไป ทำได้
จริงๆ อี พี อัลบั้มที่สองของเราคือมันมันมันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายก่อนว่า เรากำลังทำอัลบั้มใหม่ ซึ่งมันเป็นอัลบั้มที่สองแต่ว่าเรากำลังแบ่ง part ออกเป็นสอง part ในอัลบั้มนี้มันเลยจะดูงงๆหน่อยว่าเอ๊ะมันจะเรียกว่าเป็นอัลบั้มสอง อี พี แรกทุกคนก็จะงงคือจริงๆมันเดี๋ยว
จริงๆเรียกว่าอัลบั้มสองก็ได้
ใช่ครับมันคืออัลบั้มที่สองซึ่งมันจะมีสอง อี พี นะครับแล้ว อี พี แรกได้ถูกวางไว้ทั้งหมดห้าซิงเกิลแล้วแล้วก็มีคอนเซปต์ทั้งห้าซิงเกิลแล้วว่าเราจะมีฟังก์ชันเพลงยังไงบ้างซึ่งตอนนี้ปล่อยออกไปแล้วสองซิงเกิลซิงเกิลแรกก็คือสองศูนย์สองสามเป็นเพลงที่ยังเป็น direction ของ Indigo ในปี สองพันยี่สิบสาม คือจริงๆเราเคยทำเพลงที่เป็น direction ในอัลบั้มแรกไปแล้วชื่อเพลงว่า Indigo พอขึ้นอัลบั้มใหม่เราก็อยากจะนำเสนอ เฉดสีใหม่ๆของพวกเราแล้วก็ความเป็นดนตรีในยุคนี้หรือว่าให้มันทันกับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับก็จะเป็นแบบเพลงที่โอ้โหหนักในเรื่อง sound อิเล็กทรอนิกส์มากๆแล้วก็ยังคง character ความเป็น INDIGO เหมือนเดิมคือเราอยากทำอะไรเราอยากเสนอความเป็นตัวเองยังไงเราก็จะแบบใส่เต็มที่เลย ใส่จนแบบเรารู้สึกว่าโอ้
เอาเอาออกเปล่า
มัน ใช่ ใส่หมดเรียกได้ว่าใส่หมดไม่สนอะไรเลย
<laughs> สมองกระสุนพกได้
เป็นอยากถามไอเดียค่ะเพราะว่าไปฟังเพลงกลั้นมาน่าจะเป็นเพลงที่เร็วที่สุดที่เคยฟังจาก INDIGO
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วอ่ะอยากทำมานานแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ซึ่งอยากจะมีเพลงเร็ว <laughs> ที่เป็นเพลงเร็วจริงๆอ่ะ
อืม
ของ INDIGO อ่ะแต่จะทำยังไงคือ INDIGO มันเจ้าพ่อเพลงอกหักเนี่ย
อื
มันจะทำไงให้ให้
ม
มีเพลงเร็วนะแต่อกหักด้วยเออก็แบบผมก็คิดอยู่งงๆว่าก็มีความตีกับตัวเองอยู่พักหนึ่งตอนที่จะคิดอะไรเงี้ยแต่ก็เอ้ยมันก็มีอยู่นะคนทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยซึ่งแบบเออลองดูดีว่าแบบเร็วๆเลย
อกหักด้วย
อืม
ทำเพลงเร็วๆเลยแต่เนื้อเพลงอกหัก
อื
ซึ่งก็ได้ผลครับก็ซึ่งออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วเป็นเพลงกัน
ม
<laughs> ก็จะมีความแบบหนักหน่วงเรื่องแบบดนตรีเรื่อง
อืม
sound แล้วก็เนื้อเพลงอกหักซึ่งมีคนนิยามว่าเป็นเพลง อกหักที่โยกหัวได้นิดหน่อย อ่า
อืม
ตอนนี้ปกติเราจะปล่อยเพลงไปเป็นทีละซิงเกิลแล้วทุกคนก็จะคาดหวังเพลงอกหักจาก INDIGO ซึ่งเราปล่อยมาสองเพลงเนี่ยทุกคนก็จะตกใจว่ามันไม่มีเพลงอกหักเลยมันไม่มีเพลงช้าเลยซึ่งถามว่าเรารู้สึกว่ามัน fail ไหมมันไม่ success หรือเปล่าจริงๆมันคือ success ในความรู้สึกเราเพราะว่า แผนเราคือเราตั้งใจให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
วางวางวาง
วางเพราะว่าความยากของการ การทำเป็น อี พี อัลบั้มคือพอมันต้องวาง scope ครบทั้งห้าเพลงอะลำดับการปล่อยมันก็ต้องมีซึ่งเราอาจจะต้องมันมันอาจจะไม่ได้แบบ ได้รับผลตอบรับที่ดีในทุกๆซิงเกิลแต่ว่าไทม์ไลน์หรือว่าวิธีการปล่อยอะเราคิดก่อนแล้วว่าเราจะปล่อยเพลงนี้ก่อน
เอางี้บอกเลยรายการแรกครับ
เตรียมแคป
ซิงเกิลที่เราวางไว้เนี่ยคือ มันมีทั้งห้าซิงเกิลอย่างที่บอกนะครับอันแรกเนี่ยเป็น Direction เพลงแรกเพลงที่สองเนี่ยเป็นเพลงเป็นเพลงเร็ว mass
อืม
อย่างเพลงกลั้นเพลงที่สามเนี่ยเป็นเพลง medium slow
อ่า
แต่เป็นเพลง mass
อ่า
อันนี้บอกเป็นคอนเซ็ปต์ก่อนเพลงที่สี่คือเป็นเพลง content
อื
นี่
ม
ระวังเพลงที่ห้าคือระวังไว้ว่าจะเป็นเพลง featuring
เราไม่เคย feat กับใครเลยในผลงานของ INDIGO
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรที่เราไม่เคยบอก
หรือว่าจะเป็นวงที่พูดว่าอยากร่วมงานด้วยตอนต้น
ไม่บอก
ไม่รู้ไม่รู้
อยากแอบถามนิดนึงก่อนที่จะจบว่าณจุดเนี้ยค่ะเรามาถึงสิบล้านวิวก็แล้วร้อยล้านวิวก็แล้วมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองก็แล้วคิดว่าจุดนี้ที่ INDIGO ยืนอยู่มันประสบความสำเร็จหรือยังคะ
ผมว่าผมประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกที่ได้ทำวงแล้ว
โอ้โห
Bravo
เอาจริงๆ คือถ้ามองในมุมเรื่องความสำเร็จ ถ้ามีคนเข้ามาถามว่า
ไปหล่อซะแล้ว
ทำยังไง
ทีนี้เพื่อนเขาว้าวุ่นเลยจะตอบเลย
โอ้โห
ตอบไหม
นี่นะครับทุกคนดูนะครับ
ทีนี้ก็ตอบยากเลย
เรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าคุณ
คุณเป็น life coach เหรอคะ
เอาละ <laughs> คือจริงๆ คือจริงๆ ผมมองแค่ว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องความ success อะถ้าเราถ้าเราโหยหามันมาก ๆ มันจะทำให้เราแบบว่า พอเราต้อง back to basic อะมันจะยาก INDIGO อะเป็นวงที่ back to basic บ่อยมาก
อืมใช่
บ่อยจนแบบผมรู้สึกว่า โอเค
move on move on นะครับวนกลับไปกลับมาอยู่นะ
โอเค
Return to
เออ
อย่างอย่างตอนที่ถ้าฉันเป็นเขาอ่าวิวเยอะ
original
มีงานแบบแทบทุกวันอยู่ดีๆ สิ่งที่เราไม่คาดคิดในชีวิตก็เกิดขึ้น แบบว่าก็มีสถานการณ์โควิดทำให้พวกเราต้อง ไม่ใช่แค่พวกเราอะทุกคนต้องแบบเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่หมดเลย
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบว่าตอนที่อ่ามีโควิดระลอกแรก แล้วก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็เริ่มจะทำผลงาน เหมือน
อ่า
เหมือนจะแบบ
กำลังจะดีกำลัง
กำลังจะกลับมาก็มีโควิดระลอกที่สอง
รอบสอง
มาแล้วมา
ก็ถึงถึงถึงบอกว่าตอนที่มีเส้นบางๆออกมามันเป็นเพลงที่เหมือน
เป็นกรรมเยอะนะ
reset ทุกอย่าง
โครงกรรมเยอะ
วงกรรมเยอะ
พอพอ
ทำบุญบ้าง
พอพอเจอแบบสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่าความสำเร็จของเราจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือการที่แบบได้ทำวงดนตรีแล้วก็ได้ทำเพลงให้ทุกคนได้ฟังส่วนสิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าการยอมรับจากผู้คนหรือว่าคอนเสิร์ตที่เราได้จัดขึ้นหรือว่าชื่อเสียงต่างๆอ่ะมันเป็นเรื่องของกำไรของชีวิตไปแล้วอะครับผมผมมองว่าสุดท้ายแล้วถ้าวันหนึ่งเราเราไม่ได้แบบมีคนติดตามหรือว่าไม่ได้แบบมีผลงานที่ออกมาหรือว่าเรากลับไปอยู่ณจุดเดิมเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันก็สำเร็จในมุมของเราแล้ว
ทีนี้ INDIGO มองอนาคตกันต่อไปยังไงบ้างคะ
นี่อ่า
ครับไม่มองฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เพราะไม่มีอนาคต
อนาคตเป็นเรื่องของอนาคตเรามองปัจจุบันครับ โคตรหล่อเลย
ต้องให้คนอื่นชมดิ
จริงๆจริงๆอนาคตก็จะเป็นยังไงก็ไม่ได้คิดไว้ไม่ได้แบบวางคอนเซปต์ไว้หรือว่าวางแผนไว้ชัดเจนขนาดนั้นเรามีแต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจหรือว่าสิ่งที่เราหวังว่าอยากจะไปอย่าง
เรามีธงเรามีธง
ใช่ครับเรา
ผมมีธงครับวงผมมีธงคือเราอยากจริงๆเรามีคอนเสิร์ตไปแล้วแต่เราธงเราเนี่ยอยากจะเล่นแบบ
เราปักธงไว้
Impact
อืม
เป็นธงที่ใหญ่ที่สุดคือเล่น Impact เล่นราชมังอะไรเงี้ยคือเราปักไว้เลยปักตรงนั้นไว้เลยครับทั้งสามคนปักธงไว้เลยทางข้างทางจะเป็นไงไม่สำคัญครับแต่เราขอให้ไปตรงนี้ให้ถึงครับพอ่
ใช
ให้ฝากผลงานหน่อยค่ะให้ติดตามความสำเร็จต่อๆไปของ INDIGO
ขอฝากผลงานของ INDIGO ด้วยนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเรามี อี พี อัลบั้มนะครับ หลายๆคนยังไม่รู้ว่า INDIGO ทำ อี พี อัลบั้มอยู่เป็นอัลบั้มที่สองของพวกเราปล่อยไปแล้วสองซิงเกิลและเร็วๆนี้กำลังจะปล่อยซิงเกิลที่สามครับฝากติดตาม อี พี อัลบั้มนี้ด้วยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นผลงานในอัลบั้มเก่าของพวกเราก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับเรามีอัลบั้มแรกไปแล้วชื่ออัลบั้มว่า INDIGO นะครับฝากทุกคนติดตามแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามวง INDIGO นะครับในทุกๆช่องทางแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับสามารถติดตามได้เลยที่ Indigo Band นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Twitter TikTok ไอ จี นะครับผมหรือว่าจะเป็น ไลน์ Official นะครับมีสำหรับแฟนคลับที่อยากจะเข้ามาเป็นแฟนคลับที่ Exclusive นะครับจริงๆคือเขาสามารถเข้าได้ทุกคนนะครับอยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ INDIGO นะครับใน Open Chat search ไปเลยว่า Indigo Meeting นะครับผม
เย้
ผมไม่ฝากอะไรหน่อยเหรอ
ทำงาน <laughs> ทำงานครบแล้วนี่เออ
ครบแล้วครบแล้วพี่ฝากมาแล้ว
อ่ะพูดถึงซิงเกิลที่เรากำลังจะปล่อยหน่อยสิที่ปล่อยไปแล้วด้วยละอ่ะ
ครับ ฝากซิงเกิลเพลงขุดไปด้วยครับผมนะก็เพลงนี้ได้พี่ฟองเบียร์มาแต่งเนื้อให้นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เราก็คาดหวังนะครับว่าเพลงนี้จะโดนใจทุกคนแล้วก็ mass สำหรับทุกคนนะฮะฝากด้วยครับขุดครับ
ขอบคุณพี่พี่ INDIGO มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะ GroundworkSpecialtyCoffee and Workplace ค่ะ ที่ให้เรามาถ่ายทำรายการ Five Things in My Life วันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ที่ดูรายการเราจนจบ อย่าลืมกดติดตามช่อง Spacebar แล้วก็แฟนเพจ Spacebar VIBE นะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจาก Spacebar ค่ะ ขอบคุณค่ะ